สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเข็มขัดยุทธวิธี Operator Belt เข็มขัดของ Valor Tactical ซึ่งเห็นได้ว่าตัวเข็มขัดนะครับเป็นเข็มขัดที่มีหัวเป็น Cobra แท้ หัวเป็นหัวที่สามารถรับน้ำหนักได้มากนะครับสามารถใช้ในการโรยตัวฉุกเฉินได้โดยที่จะมีห่วง D-ring นะครับใช้ในการเกี่ยวอุปกรณ์หรือเป็นสายการตกได้ ซึ่งจะมีที่เก็บนะครับสำหรับเก็บตัว D-ring ให้แนบกับตัวเข็มขัดได้นะครับโดยที่ตัวเข็มขัดนะครับมีช่องสำหรับร้อยอุปกรณ์ สามารถติดอุปกรณ์ได้รอบลำตัวเราเลยนะครับโดยที่ช่องอุปกรณ์นะครับจะเป็นช่องที่สามารถร้อยด้านหน้าได้โดยเป็นแบบ MOLLE ตัวช่อง MOLLE นะครับเป็นดีไซน์แบบ laser cut นะครับสามารถเปิดแล้วก็ร้อยอุปกรณ์ได้ง่ายนะครับจะเห็นได้ว่าผมมีการเซตอุปกรณ์ทั้งตำแหน่งที่เป็นมุม 45 องศา แล้วก็เป็นมุมปกติ ซึ่งสามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้รอบตัวเลยไม่ว่าจะเป็นซองปืนซองแมกกาซีนไปถึงซองกุญแจมือ ซึ่งตัวเข็มขัดนะครับสามารถโหลดอุปกรณ์ได้เยอะ และก็น้ำหนักรับได้มาก เพราะว่าตัวเข็มขัดเนี่ยมีความแข็งแรงมาก ตัวเส้นนะครับ เข็มขัดจะมีเส้นด้านนอกนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเข็มขัดที่เป็นเส้นด้านในนะครับมาด้วยกันเป็น inner belt นะครับทั้งตัว 2 เส้นนะครับจะติดตั้งเข้าด้วยกันนะครับลักษณะแบบนี้เลย นะครับ พอมันเป็นเข็มขัดที่เป็นลักษณะเวลโครติดตั้งด้วยกันแล้วเนี่ยครับข้อดีคือเวลาอยู่บนเข็มขัดของบริเวณเอวเจ้าที่นะครับมันจะไม่ขยับไม่เคลื่อนที่ เวลาที่เราต้องการมีการเคลื่อนที่มีการปฏิบัติงานหรือว่าทำดำเนินกลยุทธ์นะครับมันจะช่วยให้อุปกรณ์อยู่ตำแหน่งเดิม แล้วก็ช่วยผู้ปฏิบัติสามารถปฏิบัติงานได้มีศักยภาพ แล้วก็คุณภาพมากขึ้นนะครับจะเห็นได้ครับว่าอุปกรณ์บนเข็มขัดนะครับโหลดของแบบเต็มๆแน่นๆเลย ซึ่งความแข็งของเข็มขัด Valor Tactical นะครับออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักอุปกรณ์บนเข็มขัดของเจ้าที่ปฏิบัติงานนะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อนะครับได้ทาง Valor Tactical Store ทุกช่องทางครับผม
Valor PX, EmpowerYourMission.